อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ ฮาลาเปญโยนะคะนี่หน้าตาเป็นนี้นะ เห็นไหมคะ ก็อันนี้เขาก็เริ่มโตแล้วแต่มันต้องใหญ่ยาวกว่านี้นิดนึง มีรสชาติเผ็ดก็ แต่ว่ายังไม่เคยกินนะก็ไปทำอาหารเม็กซิกันเนาะเป็นพริกแม็กซิกัน นะคะ ก็นี่ค่ะ ลูกเขียวเข้มนะคะ ลูกเขียวเข้มแบบนี้ค่ะเป็นเงาสวยดีนะคะ นี่การรีบมาถ่ายไว้เพราะว่า เดี๋ยวพายุมานะ นี่ค่ะก็รีบมาถ่ายไว้เพราะว่า พายุมานี่เขาก็ล้มนะคะ แล้วก็ฝนตกเยอะเขาก็ตายนะคะ ตาย ทยอยตายไป นี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจะตายก่อนที่ มันจะผลผลิตหรือเปล่านะเพราะว่า จะได้ผลผลิตหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยค่ะ ไปทำอาหารเม็กซิกันอย่างพวกทาโกสอะไรเงี้ย ไปทำน้ำจิ้มเนาะคล้ายๆน้ำจิ้มบ้านเราคงเรียกน้ำจิ้ม ทาโกสก็จะใส่แบบคล้ายๆน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านเราอะนะเพื่อนๆที่เคยกินก็คงรู้การก็เคยกิน แค่ครั้งสองครั้งนะเพื่อนชาวเม็กซิกันเนี่ยทำมาให้กินนะคะ ที่โรงเรียนนะคะนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกสองต้นนะ เริ่มเหี่ยวแล้ว ฝนตก พายุด้วยค่ะ เมื่อคืน